โปรเจกต์ตอนแรกมันก็ดูตลกตั้งแต่แรกแล้วฮะ ตั้งแต่ที่เขาเริ่มเช่าที่มาแปลงหนึ่งเพื่อมาแค่ให้หมาเขาวิ่ง โครงการเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยครับมันมาจากตามชื่อเลย เวลาเราเรียกกันเล่นๆเราเรียกว่าบ้านหมา เจ้าของเนี่ยครับเป็นหมอมีหมาอยู่ 3-4 ตัวที่เขาเรียกว่าลูกเลยนะฮะลูกชายเขาเลย แต่ไม่มีที่ให้สำหรับ หมาที่เขารักนะฮะ จนเขาถึงขนาดต้องมาเช่าที่ดินแปลงเนี้ยอยู่ที่นครปฐมนะฮะ ขับมาอีกชั่วโมงกว่า เพื่อจะมีที่ให้หมาเขาได้มาวิ่งฮะ เราอยากทำให้ ที่นี่มันเป็นที่ที่น้องหมาเขามีความสุขฮะแต่พอเราวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราพบว่า หัวใจที่ทำให้หมามีความสุขที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าของเขาฮะถ้าหมาวิ่งเจ้าของก็ต้องวิ่งด้วยดิฮะเขาถึงจะมีความสุข พอเราเริ่มกลับเอามาทำใช่ไหมเราเริ่มวิเคราะห์ไปเรื่อยๆ เราก็ เริ่มหนักแน่นที่จะบอกเจ้าของว่าโปรแกรมมันต้องไม่ใช่แค่บ้านหมา มันต้องมีที่อยู่ของเขาด้วยคือของเจ้าของด้วยไม่งั้นเนี่ยเขาไม่มีทางมีความสุขเลยนะ เราก็เริ่มออกแบบหลายๆ scheme ฮะ จนมันกลายเป็น scheme ที่มีบ้านหมาแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ที่ที่จะให้คนอยู่ เพื่อให้คนเนี่ยได้มา นั่งรอดูหมาเขาอย่างมีความสุข เริ่มต้นจากสัตว์เป็นที่ตั้งเราต้องเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในสัดส่วนในมุมมองในสายตาของหมาลองนึกภาพว่า เวลาเรากำลังอยากจะ เข้าใกล้สุนัขครับ เขาไม่เปิดใจให้เราอ่ะ ยืนดูกันอยู่นั่นแหละเรียกก็ไม่มาเนี่ยวิธีที่ทำได้ผลที่สุดนะฮะคือเราย่อตัวลงไป แค่เราทำตัวให้เท่าๆกับเขาครับเขาก็จะรู้สึกปลอดภัย ซึ่งสถาปัตยกรรมอื่นๆเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้นเลยนะฮะมันคือว่าทำอะไรก็ได้ให้พวกเราอ่ะ สะดวกสบายที่สุดฮะ เวลาเข้ามาเนี่ยทุกคนจะต้องเดินผ่านชายคานะครับ หลังคานี้จริงๆมันจะลาดแตะพื้นฮะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะถูกแหว่งขึ้นมาหน่อยซึ่งมันจะพอดีกับ ความสูงของมนุษย์ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนของชายคาที่ต่ำเท่าๆกับสุนัข มันเป็นตัวกำหนดขอบเขตตั้งแต่แรกเลยนะฮะว่าเรากำลังจะเข้าไปถึงที่แบบไหน ถ้าทุกคนได้ลองเข้ามาใช้งานที่เนี่ย จะเห็นว่า ตัวผังอาคารทั้งหมดนะครับ มันถูกออกแบบไว้ให้ เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับ สภาพแวดล้อม กับมนุษย์กับมนุษย์นะฮะแล้วก็มนุษย์กับสัตว์ การวางโซนนิ่งทั้งหมดก็คือเว้นพื้นที่ ให้สวนที่ให้ได้วิ่งมากที่สุด เราก็เห็นตรงนี้เป็นพื้นที่ประมาณ3 ใน 5 ของที่ดินทั้งหมด หมดไปกับสวนฮะ หมดไปกับสนามหญ้าโล่งๆ เพราะหัวใจมันคือเขาต้องวิ่ง ฝั่งชิดรั้วด้านขวาก็จะเป็นส่วนบ้านของน้องหมา ก็ประกอบด้วยที่อาบน้ำเป่าขนห้องตัดแต่งแล้วก็ห้องนอนเขา เราก็วางสระว่ายน้ำไว้ชิดกับคลอง ฝั่งด้านหน้านะครับถูกวางด้วยอาคารคล้ายๆส่วนปิดกั้นระหว่าง ส่วน Public กับส่วน Private ของน้องหมานะฮะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นบ้านของเจ้าของอยู่ตรงนั้น แล้วก็เป็นที่พักคอยที่เรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ บาร์อย่างนี้ฮะโต๊ะมันแคบ เพราะฉะนั้นมันก็จะเอื้อให้มนุษย์อยู่ใกล้กันมากขึ้น คนก็จะคุยกันฮะ ถ้ามองไปข้างนอกนี่เราจะไม่เห็นอะไรเลย เพราะหลังคามันบังหมดเลยฮะ แต่ถ้าเราอยากจะเห็นความโล่งหรืออยากจะเห็นสุนัขเนี่ย เราต้องประมาณว่าทำตัวต่ำลงประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นว่าน้องหมาเราอยู่ตรงไหนแล้ว สังเกตว่าแค่วิธีคิดพวกนี้ครับว่า เราอยากจะได้อะไรเราต้องเข้าไปหามันพอเราทำอย่างเงี้ยในทุกๆจุดนะครับ คนก็จะเริ่มรับรู้ถึง เจตนาของอาคารหลังนี้ได้ฮะ พอเราตั้งใจเล่นเรื่องสเกลให้มนุษย์ย่อตัวต่ำลงใช่ไหมเราก็ไปหาวิธีทำให้สุนัขเนี่ยสูงขึ้นหน่อย ตรงปลายตรงนั้นนะครับแล้วเลยออกแบบให้มันมีเนินขึ้นมา เราไม่ค่อยน่าจะมีโอกาสได้เห็น น้องหมาเต็มตัวครับต่อให้นั่งลงไปต่อให้เรานั่งลงไปเราก็ไม่เห็นขาเขานะฮะเราจะมองจากที่สูงเสมอ อันนั้นก็ต่อยอดไปเป็นว่าสนามที่ให้วิ่งเล่นธรรมดาเนี่ยเราก็เลยให้มันมีจุดที่ มันสูงขึ้นไปหน่อย มันรู้สึกดีนะเวลาเราเห็นแบบน้องหมาเราเต็มตัวอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันคนละแบบจริงๆ สระว่ายน้ำก็ต้องนึกถึงสเกลสุนัขเป็นหลักอะเนาะผมก็เลยพยายามออกแบบวิธีการขึ้นลงของน้องหมาให้ธรรมชาติที่สุดฮะ วิธีการลงของหมาเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งสระสั้นเนาะแล้วก็จะเป็นลูกขั้นยาวๆมนุษย์เราอะขั้นสั้นเพราะว่า1ก้าวมันสั้นไงแต่หมาสี่ขาไอ้ขั้นพวกเนี้ยมันก็จะยาวหน่อยแล้วก็ตื้นหน่อยครับ จริงๆเรื่องลงอะผมไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเขาก็กระโดดอยู่แล้วแต่เวลาขึ้นนะฮะเราอาจจะต้องอุ้มขึ้นอย่างเดียวไง พอแบบอย่างนี้เวลาขึ้นเขาก็พอเท้าไปแตะโดนไอ้ขั้นหนึ่งที่พอดีกับตัวเขาอะเขาก็จะเริ่มสังเกตได้แล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นมาเอง Location ที่ตั้งอย่างเนี้ยที่ตั้งตรงนี้มันคือนครปฐมเป็นเมืองที่ มีผู้คนอยู่อาศัยมานานแล้วไม่ได้ย้ายถิ่นฐาน เพราะฉะนั้น มันสอดคล้องไปถึงตัวอาคารเนี่ย ตัวอาคารเนี่ยมันก็จะเป็นบ้าน คนจริงๆที่อยู่ตรงนี้ สิ่งที่น่าสนใจมากๆคือ อาคารที่อยู่หน้าบ้านเขามันจะเป็นอาคารทรงเตี้ยๆต่ำๆที่เหมือนคนไม่น่าจะอยู่ได้มันเตี้ยเกินนะฮะ พอเราเข้าไปดูว่าพบว่าอ้าวที่แท้มันคือเล้าหมูเล้าไก่ที่ไม่ได้ใช้แล้วเพราะฉะนั้นตัวอาคารเราเนี่ยไม่อยากให้ มัน โดดเด่นขึ้นมาไม่อยากทำให้มันเปลี่ยนสิ่งที่มันเป็นอยู่ในที่นี่ อาคารทั่วๆไปที่หลังคาที่มันไม่แพงแล้วก็ใช้ง่ายที่สุดเนี่ยมันคือลอนคู่ภาษาไทยเราเรียกลอนคู่ผมว่ามันดู local ดีดูพื้นถิ่นดูชาวบ้านดี เพราะว่าพื้นที่หลังคามันเยอะมันเป็นตัวกำหนด character สถาปัตยกรรมเลยนะฮะเราอยากให้สถาปัตยกรรมเราดูกลมกลืนแล้วก็ดูถ่อมตัวจะยังไงก็ได้ให้มันดูคล้ายๆกับบ้านเขา สีที่เราเลือกก็เป็นสีเข้มๆนะฮะ จริงๆข้างนอกนี่เรายังไงก็ได้เนาะเราก็อยากให้มันกลมกลืนมากกว่าแต่เราอยากให้มัน control แสงข้างในมันจะมีวัสดุที่เราเห็นตรงนี้ มันก็เป็นลอนใสเหมือนกันนะฮะจริงๆเขาใช้ไปในหลังคาพวกหลังคาที่มันต้องการใช้แสงธรรมชาติเข้ามาห้องน้ำครัวอะไรเงี้ย การที่เราได้เห็นอะไรที่มันแบบเบลอเข้าไปเนาะมันก็เลยทำให้บางจุดอ่ะมันชัดเจนขึ้น ตัวเราก็เลยได้จดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่างที่เรามองว่ามันสำคัญเลยครับ ตรงเนี้ยเราก็เลยออกแบบสวนหนึ่งครับที่เป็นสวนแบบให้น้องหมาได้ ใช้ความสงสัยใคร่รู้ของธรรมชาติเขาครับได้เข้ามาอยู่ตรงนี้บ้างเพราะตรงนั้นมันเป็นที่ให้วิ่งเล่นเนาะ ตรงนี้เป็นสวนแล้วเราก็ตั้งใจปลูกพวกไม้ยืนต้นเต็มที่ขนาดนี้ครับ ถ้าเข้ามาดูที่นี่ก็จะเห็นรั้วเต็มไปหมดเลยมันคือวิธีการออกแบบ ความอิสระที่สุดนะฮะ ที่ยัง control ได้ เราก็ไม่ต้องไปบังคับเขาฮะเราก็แค่ปิดประตูรั้วเขาก็จะอยู่ในบริเวณที่อิสระของเขาในขอบเขตที่เรากำหนด ตรงเสาแล้วก็ตรงฐานมันเนี่ยอย่างวิธีคิดของส่วนเนี่ยมาจากเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของหมาเนาะที่ว่า เขาจะแสดงอาณาเขตของความเป็นบ้านเขา ด้วยการ ปัสสาวะลงไปที่ตัวพื้นที่สักที่หนึ่งตัวฐานเสาทั้งหมดเนี่ยก็เลยออกแบบให้มันเอื้อต่อการให้เขาได้กระทำสิ่งนั้นเขาขอแค่มีกลิ่นที่เขาคุ้นชินนะการที่เอื้อให้เขาได้มีโอกาสได้สร้างความเป็นบ้าน ด้วยตัวเขาเองในสถาปัตยกรรมเนี่ย นั่นแหละอาจจะเป็นคีย์หนึ่งที่ทำให้เราใช้คำว่าบ้านหมาได้เต็มที่อะไรเงี้ย ทีนี้กลับเข้าไปดูที่เราอยู่นะฮะพวกคนอย่างพวกเราที่อยู่ในเมืองนี่เนาะ ขนาด park ที่มีนะฮะยังห้ามหมาวิ่งเลยนะ มันย้อนแย้งนะ คืออันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราฉุกคิดว่า สรุปเนี่ยอาชีพเรานะครับที่กำลังทำสถาปัตยกรรม อยู่เนี่ย สุดท้ายมันตอบโจทย์แค่เพื่อมนุษย์เองฮะ สิ่งมีชีวิตอื่นๆแบบแม้แต่สุนัขอย่างเงี้ยยังไม่มีที่ให้เขาอยู่เลยที่มันเล็กลงเรื่อยๆครับ ทั้งหมดมันกลายเป็นที่ของมนุษย์ เท่านั้นนะฮะ ผมอยากให้โปรเจกต์นี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากอยู่ร่วมกันกับสุนัขในอีกแบบหนึ่งหัวใจของงานเนี่ยมันคือการ เปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆของการอยู่ร่วมกันของคนกับสัตว์แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่อยากให้เห็นเนี่ยคือการที่เราเอาเขาเป็นที่ตั้งในทุกๆอย่างนะ สิ่งนั้นแหละที่ผมอยากให้ทุกคนเอาไปต่อยอดกับตัว บ้านที่เขากำลังอยู่ร่วมกับสุนัขของเขา เอาไปปรับใช้ในบ้านของสุนัขของ ทุกๆคนนะครับ